อืมมีตัวนะครับนี่ โอ้โห หมายนี้ ออกตัวนะครับเชิงเชิง โอ้โห มาแล้วนะครับปรากฏตัวแรก โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันที่แม่น้ำปราจีนนะครับ ก็ตกปลากดนะครับวันนี้ สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปแรกในหลายๆอาทิตย์นะครับที่ไม่ได้มาตกปลากดก็ไปตกปลาค้าวอยู่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันว่าวันนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับเพราะว่า อันนี้ตอนนี้น้ำมันไหลขึ้นนะครับไหลขึ้น ก็ต้องหา ที่ที่มันแคบๆตกไปก่อนนะครับอยู่ในคลองเล็ก คลองใหญ่ น้ำมันน่าจะหนุนกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรา มาหาตกแถวๆนี้ดูก่อนนะครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีตัวเดี๋ยวกลางคืนออกคลองใหญ่นะครับตอนนี้ก็หาแอบแอบล่มหลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะมีอะไรท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับไปสภาพหมายก็ประมาณนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราตกตรงนี้เลย มาดูชุดอุปกรณ์ ที่ผมใช้นะครับสายในรอกวันนี้ใช้เป็น สาย Pioneer นะครับ Big Game Premium นะครับตัวนี้เลย นี่ สี่สิบปอนด์นะครับ ก็สายตัวนี้ ที่ใช้เนี่ย รู้สึกว่าหน้าตัดมันจะเล็กกว่า อของค่ายอื่นนะครับประมาณค่ายอื่นประมาณห้าสิบหกนะครับค่ายนี้ประมาณห้าสิบมันจะเล็กกว่านะครับแต่เอ็นเขานิ่มนะครับเนี่ย ที่ผมสัมผัสได้นี่คือนิ่มนะครับ ก็ รอกเบอร์ สองพัน นะครับ คันคันนี้คันหก ห้าฟุตนะครับ เป็นคันทะเลนะครับผมเอามาใช้คันจิกนะครับ ตะกั่วลูกปัดลูกหมุนนะครับตัวเบ็ดเบอร์สิบสอง เดี๋ยวมาลุ้นแล้วกัน จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ วิธีการปั้นเหยื่อนะครับ นี่ ล้างมือเช็ดผ้าแห้งก่อนนะครับ แรกๆก็จะแยงๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ชุบ เหยื่อโดนแดดนะครับมันก็จะนิ่มๆหน่อย ถ้ากลางคืนอากาศเย็นๆนะครับมันก็จะพอดีนะครับนี่ ประมาณนี้ ก็หย่อนได้เลยนะครับ ล้างมือเช็ดผ้าแห้งนะครับ ชุบ อ่ะหมายแรกเงียบกริบเลยนะครับไม่มี มากวนเลยนะครับแต่ถ้านาๆท่านไหนมาตกกุ้งเนี่ย ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับคือ มีกุ้งอ่ะมันกินเบ็ดนะครับ เกลี้ยงแบบ เหลือเฉพาะตัวเบ็ดนะครับก็น่าจะเป็นกุ้งนะครับ มันค่อยๆ แทะกินออกไปนะครับเดี๋ยวมาดูหมายที่สองนะครับจะมีตัวหรือเปล่าก็หาตกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตกตาม ร่มนะครับ เดี๋ยวกลางคืน เราน่าจะเจอของใหญ่แน่นอน <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะครับยังไงก็น่าจะมีให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเดี๋ยวกลางคืนเนี่ย เราออกคลองใหญ่แล้วนะครับน่าจะมีของใหญ่ๆที่มันซุกอยู่ตามตอหม้อตามอะไรประมาณนี้นะครับ กลางวันก็ตกแบบนี้ไปก่อน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราออก คลองใหญ่เลยดีกว่านะครับคลองเล็กเนี่ยไม่มีตัวเลยนะครับ ก็ไม่มีดึงครับมีก็แก๊กๆตอนนี้น้ำหยุดสนิทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นของใหญ่ข้างนอกเลยดีกว่านะครับไป โอ้โห มาแล้วนะครับปลากดตัวแรก โอ้โห นี่ ไอ้กดเหลืองตัวงามๆนะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับ ปลากดตัวแรกนะครับ อือหือ เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอ นี่ นี่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า ได้แต่เล็กๆนะครับ ใหญ่ๆแล้วปล่อยนะครับนี่ ใหญ่ๆเข้าตอขาดหมดนะครับ นี่ หนึ่งตัวนะครับ โอ้โหติดหนึบเลยนะครับ โอ้ อยู่นะครับแต่ติดหนึบเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหหลุด โอ้น่าเสียดายมากเลยครับ หลุด สะบัดหลุด โอ้โห ใหญ่เวอร์ใหญ่เวอร์ มาอีกหนึ่งนะครับ ก่อนค่ำนะครับ นี่ ดูไซส์นะครับ ปลาฝายมาอีกหนึ่งนะครับ นี่ มีตัวนะครับ ตัวที่สามนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย ก็ถือว่าไดโนเสาร์นะครับ ไซส์สักสองโลกว่านะครับ นั่นแหละหาย วับ นี่เลยนะครับ ใส่สักสองโลนะครับ เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะครับ นี่ ใหญ่ๆเลยนะครับ เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะครับ นี่ เวลาถ่ายมันก็ไม่กินนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นี้นะครับว่า มันจะกินให้ท่านผู้ชมดูหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หมายเดียวนะครับสองสี่หกเจ็ดตัวเวลาถ่ายมันก็ไม่กินนะครับ เวลากินเราก็ไม่ถ่ายนะครับ <laughs> รอชมตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเจอใหญ่ๆเดี๋ยวจะเอาให้ชมนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ ไป ต่อต่อ หมายเดียวนะครับ แปดตัว เวลาถ่ายมันก็ไม่กิน เวลากินก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าหมายนี้น้ำตื้นนะครับ น้ำประมาณสักเอวนะครับ ผมไม่กล้าเปิดไฟนะครับเป็นน้ำไหลดีๆก็เลยจับดู นี่อีกฝูงหนึ่งนะครับ หมายที่สามนะครับที่เจอ หมายนี้แปดตัวนะครับแต่ตัวสวยๆเลย ปลาก็ห่างๆตัวนะครับ ห่างเลยนะครับหาไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ก็ผมตกมาทั้งคืนเนี่ยก็เจอ สามฝูงนะครับฝูงนี้ฝูงที่สาม ก็พอละ ตีสองกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวนอนละพรุ่งนี้เช้าค่อยตกต่อนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับก็ นอนตั้งแต่ตีสองครึ่งนะครับเกือบเกือบตีสาม ก็ น้ำมัน ไม่ไหลแล้วนะครับก็ น่าจะ เริ่มอืดๆตั้งแต่สักตีสี่นะครับตีสี่กว่าๆตีห้า ตอนนี้น้ำมันคลองใหญ่นะครับมันดันกันอยู่ผมเข้ามาในคลองเล็กแล้ว คลองเล็กเนี่ยเริ่มไหลขึ้นหน่อยๆแล้วนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ ก็ถือว่า <laughs> หมานแบบฟุกๆเลยนะครับ ไปเจอหมายมา หมายที่มีปลานะครับสามหมายเองนะครับที่ได้มา หมายละเจ็ดแปดตัวก็ตัวสวยๆนะครับ ก็ ถือว่า หมานแบบงงๆนะครับผมทีแรกผมนึกว่าจะแห้วแล้วนะเพราะเพราะว่ากลางวันทั้งวันเนี่ย ตั้งแต่บ่ายโมงมาเนี่ยผมตกปลายังไม่ค่อยเจอปลาเลยนะครับพอเย็นๆออกไป ตอหม้อน้ำเริ่มไหลนะครับก็เริ่มมีตัว แต่มัน มันก็ได้ตัวยากนะครับ ก็ของในน้ำนะครับไม่แน่ไม่นอน แล้วแต่ ใครจะดวงดีหรือไม่ดีนะครับผมก็ถือว่าดวงดี ไปเจอ ฝูงปลานะครับสองสามฝูง ก็รอดแห้วไปเดี๋ยวไปไปดูผลงานปลารวมของเราตอนเช้ากันครับไปดูผลงานของเรานะครับ นี่ ก็ เกือบเต็มถังนะครับก็ถือว่า ก็ถือว่าเต็มนะครับ คือถือว่าได้เยอะแหละ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับตัวสวยๆอย่างนั้นเลยใหญ่ๆหลายตัวนะครับ เป่งๆนี่ ใหญ่ๆเลย ตัวโตๆเยอะนะครับนี่ นี่ก็โตนะครับนี่ ไม่แห้วนะครับ ดวงดีโคตรๆนะครับ อืมมีตัวนะครับนี่ โอ้โหปลากดนะครับนี่ ใสงามๆนะครับ นี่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  กดเหลืองกดเหลือง นี่นะครับ ปั๊บ อืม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 โอ้ยหลุด โอ้ยน่าเสียดายมากเลยครับ ก็เป็นซะอย่างเงี้ย เป็นซะอย่างเงี้ย เข้าในเลยนะครับ ก็เป็นซะอย่างเงี้ยมันจะได้กินไหมล่ะ อ๋อ นี่มั่วไปเลยนะครับ โดนนะครับดูตัวครับ ใหญ่ๆเราปล่อยนะครับเราเอาเล็กๆนี่นะครับ หืมหืมหืม น่าจะไซส์เดียวกันนะครับ โดนอยู่นะครับ โอ้ตัวสวยๆมาแล้วนะครับ ตัวสวยๆมาแล้วนะครับนี่ ไอ้กดไอ้กด นี่นะครับ มานี่สองสามตัวเลย ตัวงามๆตัวงามๆนี่ โอ้โห ไซส์นี้ก็ยังติดนะครับ เล็กกว่าปลาไฟนะครับ ปล่อยนะครับปล่อยนะครับ สารสั่งปล่อยนะครับตัวนี้ ไอ้ที่ตอดตอดเบ็ดนะน่าจะมีแต่รุ่นนี้นะครับเนี่ยที่ตอดตึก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  ไซส์สองนิ้ว ไปไป ลงโดนเลยนะครับ ไหนตัวมัน นี่ครับ โอ้โห ตัวที่สองครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อีกแล้ว โดนแล้วครับนี่ นี่ ที่สามครับหมายนี้ ปอบ โดนอีกแล้ว โอ้โห ตัวสวยๆนะครับไม่ หลุมเดียว โดนโดนโดน โดน โดนครับ โดน โดนสิครับโดนสิครับโดนสิครับ โดนนะครับ โอ้ นี่ครับ ไซโลกว่านะครับตอนเช้าเช้านะครับ ชุบ นี่เลยนะครับนี่ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้านกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็สี่โมงเช้าแล้วนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับ สำหรับผมที่ โคตรจะหมานแบบฟุกๆนะครับก็ได้มาแบบฟุกๆนะครับสามหมายนะครับเต็มถังเลย ก็กลางคืนหามาทั้งคืนก็ ไม่ค่อยเจอนะครับไปเจอแค่สามหมายนะครับเงียบตรงไหนเงียบก็เงียบเงียบเลยนะครับไม่มีตัวเลย ก็นานาท่านไหนอยากมาลองก็มาได้นะครับแต่สำหรับตัวผมอะทริปนี้ถือว่ารอดแห้วอย่างหวุดหวิดนะครับ ก็ เดี๋ยวนานาท่านไหนอยากรู้ว่ากี่โลนะครับเดี๋ยวไป คอยชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปชั่งกิโลขายนะครับเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวตัวเล็กเรา เอาไว้ ไปกินที่บ้านนะครับไปแจกจ่ายคนแถวบ้านนะครับสำหรับทริปนี้นะครับกับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นผลงาน ปลาตอนเช้านะครับที่ตกเมื่อเช้านี้เลย นี่เลยนะครับก็ถือว่ามีตัวนะครับตอนน้ำไหลขึ้น เมื่อคืนนะครับนี่ในถังนี้เลยฟาบ ชุบชุบชุบ เดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งดูนะครับตัวใหญ่ๆว่าจะได้สักกี่โล ร้อยห้าสิบบาทครับ ใหญ่ๆเลย อ่ะนี่นะครับเป็น อ่าเป็นกิโลสามนะครับก็เลยชั่งได้ประมาณนี้นะครับตัวใหญ่นะครับ ร้านนี้ ขายได้พันเก้าร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวไปดูที่เหลือจะขายได้เท่าไหร่อีกนะครับ อันนี้ที่เหลือนะครับ